กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวยูทูบน่ารักท่านกับพวกผมทาเคชิใน Special Report Live จาก PTS 1.7 Week 2 นะครับผมแน่นอนในวิดีโอนี้เราก็มาดูในเรื่องของ Classified Lone Star นะครับเราก็ไม่พูดมาเดี๋ยว Transition เข้าไปเลยครับนะครับอย่างแรกที่เราต้องดูกันเลยก็คือการทำงานของเจ้าตัว Classified Lone Star Gear Set Bonus 5 ชิ้นและ 6 ชิ้นนะครับผมว่ามันทำงานยังไง แน่นอนในส่วนของ 5 ชิ้นนะครับผมมันบอกเลยว่าเราจะได้ Ammo Capacity เพิ่ม 50% LMG Damage เพิ่ม 8%และ Shotgun Damage เพิ่มขึ้นอีก 8%นะครับผม และก็การทำงานในส่วนของ 6 ชิ้น Lone Star นะครับ มันบอกเลยว่าเมื่อกระสุนเราเหลือ 25%ของ magazine ทั้งหมดที่เรามีอยู่นะครับผม เราจะมีโอกาส 50%หรือว่าครึ่งๆ ที่เราจะได้ buff ของเจ้าตัว Lone Star 6 ชิ้นนี้นะครับผม แล้วเมื่อเรายิงกระสุนหมดนะครับผมใน magazine นั้นของปืนนั้นๆที่เรายิงอยู่นะฮะ เราจะได้กระสุน fill ขึ้นมาเต็มถึง 100%ของกระสุน magazine นั้น แล้วเราจะได้ damage เพิ่มขึ้น 15%และ Rate of Fire 25%แต่เราจะเสีย Stability และ Accuracy 15%นะครับผมสิ่งสุดท้ายนะครับที่สำคัญที่สุดใน gear set นี้ที่มาบอกไว้ข้างล่างสุดเลยคือ buff เนี้ยโบนัสนี้มันจะหายไปทันทีเมื่อเรา reload หรือเราไม่ได้อยู่ใน combat แล้วนะครับผม เพราะฉะนั้น buff นี้มันจะติดได้เมื่อเราอยู่ใน combat เท่านั้นนะครับ เป็นอะไรที่ค่อนข้างสำคัญที่อาจจะมองข้ามกันไปประโยคสุดท้ายนี้นะครับผมแล้วก็มาถึงในส่วนของ gameplay สำหรับเจ้าตัว Lone Star Classify 6 ชิ้นนะครับ ผมต้องบอกเลยว่า first impression นี่คือแม่งเป็น gear set ที่ยิงได้มันมากนะครับ มันกว่าเดิมอีก เมื่อก่อนที่เราเล่นกันคือ Pakhan Lone Star 4 ชิ้นนะครับผมเน้นที่ reload นะครับผมเพื่อให้มันได้กระสุนเยอะขึ้นใน1 magazine เราจะได้ยิงต่อให้เร็วนะครับผมสำหรับเซต6ชิ้นแล้วโอ้โห ใช้กับ Pakhan แล้วมันจริงๆครับ มันกว่าเดิมอีกนะฮะเพราะตอนนี้เรามีเปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้ rate of fire เพิ่มขึ้น และการ auto refill magazine โดยที่เราไม่ต้องแม้แต่คิดที่จะสับปืนนะครับผมซึ่งแน่นอนสำหรับ Pakhan ถ้าเรายิ่งฆ่าศัตรูได้ยิ่งเยอะเท่าไหร่นะครับ ครั้งต่อไปที่เรา reload เราจะได้ยิ่งกระสุนเยอะมากขึ้นเท่านั้นนะครับผม อันนี้ต้องขออนุญาตโน้ตไว้นิดนึงนะครับสำหรับคนที่คิดจะเล่น Lone Star 6 ชิ้นนะครับผมกับ Pakhan หรือ LMG อะไรก็ได้นะครับผมต้องเตือนเลยดีกว่า อย่ายิงนานนะครับผมอย่าโผล่มายิงนาน buff มันอยู่กับเราตราบใดที่เราอยู่ใน combat นะฮะเราสามารถโผล่มายิงแป๊บหนึ่งแล้วหลบไปเปลี่ยน cover heal หรือว่าจิ้ม med kit ได้นะครับ ถ้ายืนยิงนานๆ อย่างในวิดีโอนะตอนนี้ที่ผมได้เล่นอยู่นะฮะโดนยิงรัวๆนี่เลือดจะหมดแล้วนะครับผมและยิ่งใส่Lone Star 6 ชิ้นด้วยเราไม่มีเนื้อที่ที่จะใส่ Nomad Gear Set 2 ชิ้นเพื่อได้ Health on Kill ขึ้นมาทุกครั้งที่เราฆ่าได้นะครับผมเราก็ต้องไป recalibrate ในส่วนของตัวละครเราเพื่อให้ได้ Health on Kill ขึ้นมา แน่นอนเราต้องเสียเรื่องของ Enemy Armor Damage ออกไปอีกอะไรออกไปอีกด้วยนะครับผมก็เป็นถือว่าเป็นคำเตือนอย่างแรกแล้วกันว่าอย่าออกมายิงนานนะครับเอาครับในส่วนของคำแนะนำนะครับผมสำหรับชุด Lone Star 6 ชิ้นก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับชุด Lone Star 4 ชิ้นผมก็ยังแนะนำว่าเราต้องเล่นกับเจ้าตัว Pakhan นะครับผมทำไม Pakhan มันเป็นปืน exotic ที่หาได้ง่ายมากเลยข้อแรกนะครับสามารถซื้อได้จากSpecial Equipment Vendor ข้อที่2 Pakhan เป็นปืน RPK นะครับเป็น AK47 ตระกูล LMG อย่างที่เรารู้กันดีในเกม Tom Clancy's The Division LMG กระบอกเดียวที่เราสามารถยิงค้างนานแล้วเราได้ maximum accuracy และ maximum stability จากปืน LMG ได้เร็วที่สุด นั่นก็คือปืน RPK นะครับผมซึ่งเป็น variation ของ Pakhan นั่นเอง ซึ่ง Pakhan ก็มีเอฟเฟกเดียวกัน เอฟเฟกนี้แน่นอนครับเขาไม่ได้เขียนบอกไว้ในเกมนะฮะ ถ้าคนที่เคยเล่นมาแล้วมีประสบการณ์มาแล้วจะทราบดีเลยว่า RPK เป็นปืน LMG ที่นิ่งที่สุดนะครับผม และอย่างหนึ่งของเจ้าตัว Pakhan แน่นอนเพราะว่าเป็น Talent สุดท้ายของมันที่มากับปืน Exotic กระบอกนี้นะครับ ทุกครั้งที่เราฆ่าศัตรูได้เราจะได้ buff ขึ้นมา ซึ่งเมื่อเรา reload แล้วจะได้ ammo เพิ่มขึ้นใน magazine เท่ากับว่าเราสามารถ stack ammo เราต่อ1 magazine จาก 30-40 นัดขึ้นไปได้ถึงหลัก 100-200 นัด ภายใน magazine เดียว ซึ่งจะทำให้ปืนเรานิ่งมาก ๆ เมื่อเรายิงหมด 100-200 นัดนะครับผม เพราะว่า maximum accuracy และ stability มันก็จะคงที่ของมันนะครับทำให้เรายิงได้รัวๆเลย และตอนที่ live stream 1.7 PTS server ไปนะครับผมได้มีการแนะนำไปว่า เฮ้ยTalent Meticulous เอาออกดีกว่านะครับผมจากเจ้าตัวปืน Pakhan ที่เราจะไปใช้กับ Lone Star 6 ชิ้นแบบนี้นะครับผมจากการ testing มาแล้วนะครับผมณตอนนี้ Meticulous นะครับผมทำงานและมันไม่ลบ buff ของ Lone Star ด้วย อ่ะ เดี๋ยวเราอธิบายกันนิดหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวภาพมันกำลังจะขึ้นมา footage ที่เรากำลังจะเห็น เมื่อผมไปแปะที่ cover ของ JTF เดี๋ยวเราดูกันอีกทีเดี๋ยวผม replay ให้อีกทีแล้วกัน Talent Meticulous บอกว่าเรามีเปอร์เซ็นต์ 25%ที่มันจะ fill magazine ให้เรานะครับ มันไม่ได้บอกว่ามันจะ reload มันบอกมันจะเพิ่มกระสุนให้เราใน magazine ที่เรายิงอยู่เนี่ยให้เต็มนะครับผม และในส่วนของ Talent เรียกว่า Gear Set Bonus ดีกว่าของ Lone Star 6 ชิ้น มันบอกว่า buff ของเจ้าตัว Gear Set 6 ชิ้นเนี่ยมันจะหายไปเมื่อ 1 เราออก Combat หรือ 2 เรา reload เท่านั้นนะครับผมทำให้ Talent Meticulous มันทำงานกับเจ้าตัว Gear Set Lone Star 6 ชิ้นได้ดีมาก เรียกได้ว่า Synergize กัน Perfect มากเลย มันหมายความว่าไง หมายความว่าเมื่อ Talent ของ Lone Star ติด 6 ชิ้นนะครับ เมื่อ Talent Lone Star 6 ชิ้นติด แล้วเราได้ทำการ proc Talent Meticulous กับปืน Pakhan ปืน Pakhan กระสุนเราจะโดน fill ให้เต็มนะครับผม โดยที่ buff หรือว่าชาร์จที่เราเก็บมาของ Talent Pakhan เนี่ย มันจะ add เข้ามาให้ใน magazine นั้นๆเราเลยทำให้เราสามารถยิงด้วย rate of fire ที่สูงมากกว่า1 magazine ครับ ข้อแรกข้อที่ 2 คือที่ใช้การใช้กับปืน Pakhan กระสุนนะ magazine ที่ 2 ที่เรายิงเนี่ย เราได้กระสุนเพิ่มขึ้นมา สมมุติว่าเราสามารถเก็บชาร์จได้ถึง 200 นัดนะครับผม แล้ว Talent Meticulous มันดันติดตอนที่ Talent ของชุด Lone Star ติด เราจะได้กระสุนเพิ่มมาอีก 200 นัด เพื่อที่เราได้ยิงซ้ำเข้าไปอีกทำให้ Talent ของเจ้าตัว Lone Star เนี่ยอยู่ได้นานขึ้นอีกนะครับผม เรียกได้ว่าเป็นการ synergize ที่ดีมากเอาละครับ เรามาดูกันให้ชัดๆอีกทีนึงนะครับ ว่าการทำงานของ Talent Meticulous Pakhan และชุด Gear Set Lone Star 6 ชิ้นทำงานยังไงนะครับผม ผมกำลังจะยิงเจ้าตัว AI ตัวนี้ตาย buff ของ Lone Star ขึ้นมาแล้ว แล้วผมได้ยิงตัวนี้ตายปุ๊บ Proc ทันทีนะครับผม Talent Meticulous Proc แล้วก็ Consume ในส่วนของ buff ของเจ้าตัว Pakhan ไป และ buff ของ Lone Star ก็ยังอยู่นะครับผม อันนี้มันก็ proc อีกทีนึงแหละนะครับผมทำให้กระสุนใน magazine เนี่ยเพิ่มขึ้นอีก โดยที่ buff ของเจ้าตัว Lone Star 6 ชิ้นยังอยู่ ถามว่าอันนี้มันคือ bug ไหม ถ้าแปลตรงตัวตามที่มันเขียนใน Talent ของแต่ละอย่างนะครับ ทั้ง Meticulous เอ่ยทั้ง Lone Star เอ่ยมันไม่ใช่ bug เพราะ Meticulous มันไม่ได้บอกมันจะ reload ให้ มันบอกมันจะเติมกระสุนให้เรานะครับผม แล้วก็ชุด Lone Star มันบอกไว้ชัดเจนว่าเมื่อเรา reload เท่านั้น buff ถึงจะหาย หรือเมื่อเราออก combat เท่านั้นจะหาย อันนี้ไม่ใช่ bug แน่นอนการันตีได้นะครับผม แต่ผมต้องบอกว่ามีแต่ Massive Entertainment อาจจะออกมาพูดในอนาคตและแก้ในส่วนของ Talent Meticulous ก็ได้บอกว่าโอเค ต่อไปนี้ชุด Lone Star จะใช้กับ Talent Meticulous ไม่ได้แล้ว อันนี้มีสิทธิ์เป็นไปได้ แต่เหตุผลที่เขาจะใช้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะอ้างยังไงนะครับผม แต่ยังไงณตอนนี้สุดยอดมาก Talent Meticulous ปืน Pakhan Lone Star 6 ชิ้น พลาดไม่ได้จริงๆนะครับผม เป็น combination ที่สุดยอดมากๆเลยฮะ เอาละครับ เราก็ได้จบไปแล้วใน Takeshi Special Report Live จาก PTS 1.7 Week 2 สำหรับเจ้าตัว Gear Set Lone Star 6 ชิ้นนะครับผมไงขอบพระคุณมากที่เข้ามานั่งรับชมกันในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคราวหน้านะครับผม วันนี้ลาไปก่อนแต่เพียงแค่นี้กับผมทาเคชิ สวัสดีครับ